เอาละครับพบกันในเกมของ Zone4 Extreme กันอีกครั้งหนึ่งนะครับ นี่ก็เป็นโปรใหม่นะครับ โปรรหัสลับ 39 เนียวฟ้า Day Sale นะครับ วันเดียวเท่านั้นนะครับ ระยะเวลานะครับ เริ่มตั้งแต่วันที่ 3 กันยา นะครับจำกัดครั้งละ 1 ID เท่านั้นนะครับ ก็โปรนี้นะครับ เป็นโปรต้นเดือนแถมแบบจุกๆนะครับสำหรับ ใครนะครับที่เติม 39 บาทก็รับไปเลยนะครับสำหรับบัตร arcade นะครับคูปอง ก็สิทธินี้ประโยชน์ 1 ครั้งต่อ 1 ID นะครับ เดี๋ยวผมจะลองเติมดูนะ ว่าบัตร ดันจีนนี้คุ้มไหมนะครับ มาอันนี้ก็เข้าไปเลยนะ แต่ผมขออนุญาตไปกรอกรหัสก่อนนะครับ เอาครับตอนนี้ผมก็อยู่หน้าเติมเกมของ Zone4 นะ มาที่ QR code นะครับ แล้วก็ เลือกช่องทางนะครับเนี่ยก็จะเห็นนะครับว่ามี ให้เลือกนะครับ39 บาทนะครับ สักครู่นะครับ เดี๋ยว สแกนก่อน นะครับ อ่ะอันนี้ก็สแกนจ่ายนะ39 บาท มาดูดีกว่าว่าจะได้อะไรนะครับ จ่ายไปละ39 บาท นี่ก็ขึ้นไปแล้วครับ ก็จะได้บัตรลงดันจีนนะครับ20 ใบเลยนะ เดี๋ยวผมจะสับไปที่ตัวเกมนะครับ ตอนนี้ผมก็อยู่ในตัวเกมของ Zone4 Extreme แล้วนะครับ ก็เติมโปรไปเมื่อกี้นะครับ นี่เลยนะครับ ได้บัตรมาละ บัตรดันจีน 20 ใบนะครับ นี่แลกเปลี่ยนไปได้นะ เอาละเดี๋ยวเราไปลองลงดันจีนให้ดูนะครับว่า status ประมาณนี้ของประมาณนี้ของผมนี่ฮิต 1,400นะครับ special นี่1,017นะครับ ของที่ใส่ก็จะมีเซต unique นะครับลิง unique นะ แล้วก็ในส่วนของ DE นะครับจะเป็น ชุดเซตวันแม่นะครับ นี่เลย ก็จะมีทั้งหมด 4 ชิ้นนะครับ ตั้งแต่หมวกหน้าแล้วก็เสื้อ แล้วก็กางเกงนะครับ แล้วก็เป็นชุด อันนี้เพิ่มฮิตนะครับ แล้วก็ผีบวก7นะ All ATK All Attack นะครับ อยู่ที่ 36 นะ แล้วก็เป็น 2 ส่วนนี้นะครับ เพิ่มมานาทั้งคู่เลยนะ เพิ่ม HP กับ SP นะครับ โอเค เดี๋ยวเราไปลุยในดันจีนกันแล้วกันนะครับ ตอนนี้ผมก็อยู่ที่ดันจีนแล้วนะ ก็เดี๋ยวขอแปลงร่างเป็นฮอรถก่อนนะครับ มา ไปแล้วเป็นฮอลโรดนะครับ เรามาดูดีกว่าว่าผมจะลงดันจีน ใช้เวลานานไหมนะครับ ของผมก็อย่างที่ให้ดูเลยนะครับ ก็ไม่ได้เยอะเท่าไหร่นะครับ ดิงผมยังใส่แค่ unique อยู่เลยนะ แต่ว่า skill ผมลืมให้ดู skill นะครับ ผม skill ลงskill D เนี่ยผมบวก7นะครับ ลง D นี่บวก5นะครับ แล้วก็ E นี่บวก8นะครับ ผมไม่มีเซตลิงนะ ผมไม่มีเซตลิงเหมือน คนอื่นเขาที่มี skill เพิ่มไปอีก1ขั้นนะครับ ไม่มีนะ ของผมเป็นบวก8เลยนะครับ ถ้าใครที่แบบ เพิ่งมาเล่นเนี่ยผมก็ว่าแนะนำเป็นเซตลิง unique ก็ได้นะ สมัยตอนผมเล่นตอนนั้นมันอาจจะหาง่ายเพราะมีไข่นะครับ แต่ผมว่าเดี๋ยวสักพักทีมงานเขาคงเอาเข้ากลับเข้ามานะครับ ไม่ต้องไป กังวลนะว่า จะไม่มีแล้วนะครับ ผมคิดว่าเขาจะเข้ามาอยู่แล้วแหละนะครับ อาจจะปรับปรุงไข่ให้มันดีขึ้นอยู่นะครับ ก็รอดูนะว่าสภาพ rate จะอาจจะออกง่ายขึ้นก็ได้ นี่ผมก็ลงนะครับ อันนี้เป็น ใส่บอสฮอลโรดนะ บางคนเขาใส่ซับ แต่ผมใส่ฮอลโรดนะครับ ก็ลงได้เหมือนกันนะ ผมว่าดันจีนเนี่ย ถ้าลงนี่ก็ ถ้าลงยิ่งเร็วก็ยิ่งดีนะครับ อันนี้ก็เหลือไว้นะครับ แล้วก็เก็บของก่อน ถ้าบอสที่ผมแนะนำนะก็จะมีฮอลโรดแล้วก็บอสเก้าอี้นะครับ แล้วก็ซับนะ บอสที่มันติออก skill ไวๆอ่ะผมแนะนำหมดเลยนะครับ ชิลอยู่แหละตรงเนี้ย โอ้โห เคลียร์ไม่ทัน คือผู้เล่นใหม่ไม่ต้องไปกังวลนะครับว่าเซตนู้นเซตนี้ทำไมเราไม่มีอย่างเขานะครับ ลงทุนไปก็ไม่ได้ คุ้มเลยอะไรเงี้ย ผมว่าเราค่อยๆเล่นนะครับ เล่นสายฟรีไป เล่นค่อยๆเล่นไปนะจะไป ตามคนนู้นคนนี้เห็นเขาบอกว่า เซตนู้นเซตนี้นะครับ ก็ค่อยเก็บไปก็ได้ครับ ผมก็ค่อยๆเก็บไปนะ ผมก็ อย่างเงี้ยผมก็ยังไม่มีลิงแลใส่เลย คือราคามันแพงเกินครับ ถ้าพูดตรงคือราคามัน rate มันเวอร์เกินอะตอนเนี้ย ผมก็เลยว่ารอเขาเอาไข่เข้ามาอีกรอบดีกว่านะครับ สำหรับใครที่กำลังเล็งๆไว้อยู่นะ ก็เป็นอีกแนวทางหนึ่งแล้วกันนะครับสำหรับ คนที่ กำลังเพิ่งมาเล่นแล้วแบบ อยากจะหาเซตดีๆใส่สักเซตก็รอไปก่อนก็ได้ครับ คือมันมีเซตเยอะเซตมันยังไม่ได้มาเยอะเลยอะเซตมันยังมาแค่นี้เองนะครับ เราก็แบบ คือเข้าใจแหละว่าลงดันแล้วมันดีนะครับ แต่บางทีเซตที่เราชอบอาจจะยังไม่มาไงเหมือนผมเนี่ยรอไรเดอร์นะครับ เซตไรเดอร์เนี่ยผมบอกไว้เลยว่าผมรอ ผมชอบนะตอนแรกแบบรู้สึกไม่ค่อยโอเคไม่ค่อยชอบนะ แต่พอดูไปดูมาเฮ้ยมันถูกใจว่ะ มัน อีเร็วมากเลยนะ อยากได้มากอยากเล่นนะ ก็อยากให้ทีมงานเข้ามานะ จุ๊บ ว่าวไปหนึ่งที ไทว่าวนี้รอบแรกต้องติดทีนี่ถือว่าแรงนะ โอ้โหไม่ทันละ มันก็ อันนี้ตัวนี้มัน คือ skill แรงมากนะครับ เนี่ยถ้าเราติดตรงเนี้ย ติดท่าเนี่ยปุ๊บเราตายเลยนะ ก็จะเปลืองยานิดนึงนะครับ โอ้โห อันนี้คือไม่ได้ perfect นะครับถ้าลง perfect จริงอ่ะ ผมอ่ะสองทีตายนะครับ นะเรียบร้อย อันนี้ถือว่าช้านะ เปลืองหัวใจด้วย ก็ลงนะครับเนี่ยจริงๆผมสองครั้งสอง skill ตายละ ถ้าเอาจริงๆนะ แต่ว่ามัน อย่างว่าครับมันถ้าเรา ไม่ perfect อ่ะหมายถึงว่า skill บอส ไม่ทันนะครับก็จะเป็นอย่างนี้แหละนะ อันนี้ถ้าถามจริงก็แล้วแต่คนชอบนะครับบางคนก็ไปลง sup บางคนก็ลง จีนนะครับตรงเนี้ย ก็แล้วแต่เราเลย ว่าเราชอบตรงไหนนะครับ ส่วนตัวผมก็แล้วแต่นะ ถ้าส่วนมากถ้ามี sup เนี่ยเขาก็ไปลงเอา quest ด้วยนะครับ จีนนี่ก็มาแบบไม่มี quest แล้วก็มาระบายบัตรออก คือบัตรมันเยอะ เนี่ยอันนี้เราสบายนะเราเจอไอ้ตัวเนี่ยชินโกนะ โอ้โห ถ้าผมเกลียดโจ๊กเกอร์กับไอ้บอสซับสุดละ อันนี้บอสปาร์คนะครับ มันบางบอสปาร์คอะ โอ้โหมันกระเด็นเดี๋ยว ไม่โดน หลบเก่งจริงๆเรามันไม่หลบหรอก <laughs> เราตีไม่โดนมากกว่า โอ้โห มันที่รำคาญโจ๊กเกอร์อย่างเงี้ยมันใช้ skill รัวๆเลย เนี่ย skill รัวๆอย่าเข้าไปใกล้มันนะครับมันจะ skill อย่างรัวเลยอะ เนี่ยเห็นไหมเดินมาปุ๊บมัน skill เลย รักษาระยะครับแล้วก็ <laughs> คืออย่างเงี้ยมันบางทีเนี่ยเห็นไหม ไม่ได้ละหงุดหงิด ผมก็ไม่ค่อยชอบเหมือนกัน ได้ละมา ก็ใช้เวลาพอสมควรนะครับ อันนี้ก็เป็นเซตกลางๆแล้วกันนะครับไม่ใช่เซตแบบดีหรือแบบแย่ นะครับก็ลองดูนะครับลองดูกันได้นะ เอาละครับสำหรับใครที่สนใจนะครับที่จะลง ดันจีนแบบที่ผมลงเมื่อกี้นะครับอันนี้ก็เดี๋ยวจะ เปิดของให้ดูนะครับเป็นเซตลิง unique นะไม่ได้บวกอะไรเลยนะครับ แล้วก็มาเป็นเซตวันแม่นะครับ ก็มีหน้าหมวกแล้วก็เสื้อแล้วก็กางเกงนะครับ อันนี้เป็นของฮิตนะแล้วก็เป็น เซตประดับก็จะประมาณนี้นะครับ เดี๋ยวเรามาดู skill กันดีกว่านะครับ skill ที่ผมมีนะครับ ก็จะมีตั้งแต่ D บวก7นะครับ แล้วก็ลง D นะลง D บวก6ตรงนี้ครับบวก4แล้วก็ถ้า E นะครับผมบวก8ก็ประมาณนี้แล้วกันนะครับสำหรับเป็นแนวทางนะสำหรับใครที่อยากจะลงดันจีนนะครับ ของก็ ไม่ได้แพงนะของที่ผมใส่นะก็ไม่ได้แพงนะครับยิ่งถ้าเขาเอาไข่ลิงกลับมาเนี่ยผม มองว่า ไอ้ลิง unique น่าจะลงอีกนะครับ โอเคครับคลิปนี้ก็ถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับผิดพลาดประการใดขออภัยด้วยนะครับเจอกันใหม่คลิปต่อไปนะครับ อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe นะว่าผมจะทำคลิปอะไรต่อไปนะวันนี้ก็มีเพียงเท่านี้ครับเจอกันใหม่ครับผม